100รุ่น 6นี่สเต็ปร้านเราปาดมาแล้วก็ต้องมานั่งขัดนะครับ นี่ต้องมาเกลิกเกลิกหน่อยครับ นี่สเต็ปร้านเราครับผม พามาชมเป200รุ่น 6 นะครับ นี่ลงสเต็ปร้านเราปาดเปต้องปาดลงกลึงนะครับ นี่ต้องไปปาดลงกลึงนะครับ นี่ปาดหน้ามานะครับ ปาดหน้าแล้วก็มาขัดหลังมาขัดหน้าอีกนะครับ ร้านเราสเต็ปร้านเราขัดหลังขัดหน้านะครับ200รุ่น 6 ตัวนี้จะเป็นเครื่องขมิ้นครับ จะมี แกน servo มีไส้นะครับ มีวาล์วเป็นไส้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมีหูนี่คือเครื่อง 95 ครับ จะมี regulator ครับจะมี regulator นะครับ มี2ปั๊มเราเข้าพร้อมกัน 2 ลูกนะครับ นี่จะพามาชมว่าต่างกันยังไงนี่ ถ้าเกิด 95 ก็จะเป็นเสื้อมีใส่ regulator อย่างนี้นะครับ ใส่ regulator ถ้า102ก็จะ102ก็จะเป็นไม่มีฝา regulator ครับ แต่มีไส้วาล์วด้านข้างแทนครับ มีไส้วาล์วด้านข้างแทนนะครับ นี่